ครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นี่ตอนนี้นะครับดัมโบ้กับพี่ๆโลเล่นน้ำแล้วนะครับนี่ โอ้โห
มันบ่กล้าลงนะ
สบายเลยนะครับดัมโบ้กับพี่น้ำแตงแล้วก็พี่ชัยมงคลนะครับนี่ โอ้ย โอ้
ลงทั้งสามเลยครับ กำลังไลฟ์ของน้ำแตงกำลังไลฟ์อยู่
นี่ เล่นน้ำสบายใจเลยนะครับ ดัมโบ้ว่าวินาทีนี้นะครับ วินาทีนี้ต้องเร่งแล้วนะครับแม่ๆครับ โอ้สุดหล่อของเรา นี่ นี่เด็กน้อยของเรานะครับ ฝึกว่ายน้ำกับพี่ๆนะครับ นี่โอ้ยดัมโบ้ โอ้ย นี่
แต่แม่แม่นี่ครับ
โอ้ย
พี่น้องเขาหยอกกันพี่น้องเขาเลย
นี่
เอาโบเตี้ยแต่มันเนี่ย
ดัมโบ้ไม่สนใจพี่ชัยมงคลแล้วนะครับแม่ๆครับ
เฮ้ยโบเอ้ยถึงตาพี่ได้โบเอ้ย
ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ
นี่ โอ้ย เรือดำน้ำนะครับ แม่ๆครับไม่ใช่ช้างแล้วนะครับเรือดำน้ำนะครับ นี่ ก็ฝากแม่ๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube ให้กับเราด้วยนะครับแม่ๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราทุกๆคนนะครับช้างวัฒนธรรมนะครับ นี่ เล่นน้ำอย่าสบายใจนะครับอุ้ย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 
มีเทคตาม
อุ้ย สามหนุ่มของเรานะครับแม่ๆครับ นี่หลังจากที่ แข่งงานเสร็จนะครับก็ลงมาเล่นน้ำเลยนะครับ นี่ลงมาเล่นน้ำเลยนะครับดัมโบ้นะครับแม่ๆครับนี่ โอ้ หยอด พี่ก็หยอดน้องน้องก็หยอดพี่นะครับนี่ <laughs> โอ้ย เฮ้ย อีกคน พี่ชายก็อย่าเล่นกับดัมโบ้น้ำแต่ก็อย่าเล่นกับดัมโบ้นะครับแม่แม่ครับดูนะครับ นี่โอ้ย โอ้ย นี่หยอกกันเล่นนะครับสามพี่น้องนะครับ สามพี่น้องตระกูลชาววัฒนธรรมนะครับแม่แม่ครับ นี่ ดัมโบ้นี่เวลาชอบเล่นน้ำนะพี่ไม่ยอมขึ้นมาเลยนะพี่ตอนอยู่ที่แม่แตงอ่ะพี่ผมพา ลงเล่นน้ำนะโอ้ยโอ้ย <laughs> เรือดำน้ำนะครับแม่แม่ครับ นี่
เลยก็พี่มันเล่นดีแท้ได้เลยก็แจง
<laughs> แม่ๆที่เข้ามาชมนะครับก็เรากราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ทาง YouTube ให้กับเราด้วยนะครับโอ้พี่ชัย พี่ชัย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ชัยโอ้ย โอ้ยพี่ชัย โอ้ย สามพี่น้องหยอกกันเล่นนะครับแม่แม่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะครับสามพี่น้องลงเล่นน้ำด้วยกันนะครับทิ้งไลนะครับบาไลทุกทีนะครับแม่แม่ครับ <laughs> เรือดำน้ำนะครับแม่แม่ครับไม่ใช่ช้างแล้วนะครับ อืม อะไรมันจะสนุกกันขนาดนี้ดัมโบ้ว่าร้อนนะครับเลยลงเล่นน้ำเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ มีสัตว์ที่ไหนดัมโบ้บอกเสร็จดัมโบ้แน่นะครับนี่โอ้ยหยอกกันเล่แล้วนะครับแม่แม่ครับ นี่ <laughs> โอ้ย เฮ้ย โบเพ นี่ เฮ้เฮ้ โบมาเพเพเพ เพมาเพมาเพ เอ้ย โอ้ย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  ไม่ยอมขึ้นมานะครับ ไม่ยอม เฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับพี่พี่กับน้องหยอกกันเล่นนะครับ นี่ เฮ้ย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  มาโบมาเพเพเพขึ้นมาเพ มาเพ มาโบมาโบมาเพ เอ๊ะเอ๊ะ นี่นะครับพี่ชัยขึ้นมาแล้วนะครับพี่ชัยขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าดัมโบ้กับน้ำแต่ยังไม่ขึ้นมานะครับโบมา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  <laughs>
ศูนย์นาแตน
นี่นะครับพี่กับน้องหยอกกันเล่นะครับ
เล่นแห้งหลายน้องย่าน
เฮ้ย โบเพเพ ครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอเอาดัมโบ้ขึ้นมาก่อนนะครับแม่ๆครับ เดี๋ยวดัมโบ้จะติดน้ำเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นไม่ได้นะครับแม่ๆครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับ